สวัสดีครับ พบกับช่องจ่าโอ๋คนโก้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ช่วงแลงๆ นะครับ มาเว้ามาคุยกันนะครับ มีเรื่องมาเว้าสู่ฟังครับมื้อนี้ มื้อนี้เข้าเวร มีโอกาสได้เปิดไปเบิ่งคลิป เบิ่งโซเชียล เบิ่งช่องยูทูบ ช่องต่างๆ นะครับ ไปหาเรื่องที่น่าสนใจนะครับ หาข่าว เพื่อจะมานำเสนอมาเว้ามาคุยนะครับ แล้วทีนี้ไปเห็นช่องยูทูบช่องหนึ่งนะครับ เป็นครีเอเตอร์นะครับ ผู้ติดตามกันอยู่ประมาณหมื่นนิดๆ หมื่นกว่าๆ นะครับ หมื่นกว่าๆ หมื่นเท่าใดก็บ่แน่ใจนะครับ อยู่ทางฝั่งซ้ายพุ้นล่ะ พี่น้องทางฝั่งซ้ายนะครับ เพิ่นนำเสนอเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับหมอลำ การเว้า การคุย แสดงความคิดเห็น อ่านข่าวหมอลำต่อไป ก็เลยสนใจเบิ่งคลิป มีเรื่องที่เฮาสนใจ มีเรื่องที่เฮาฮู้ เฮามีข้อมูล เฮาฮู้ แล้วเฮาแบบว่า เอาง่ายคือรู้สตอรี่เรื่องราวนะครับ ก็เลยไปฟังว่าเพิ่นสินำเสนอไปในรูปแบบใดนะครับ ไปฟังแบบ พอเบิ่งไปเบิ่งมา ไอ้คลิปเกี่ยวกับบางเรื่องเฮาก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าเรื่องที่เฮารู้ก็เลย เออ หมอนี่นั่งเทียนเว้าตั๊วนี่ ข้อมูลมันบ่ได้เป็น ข้อมูลมันผิดเพี้ยนนะครับ ข้อมูลมันผิดเพี้ยน แบบอย่างหลายเลยนะครับ <laughs> ผิดเพี้ยนอย่างหลายเลย หลายๆ เรื่องนะครับ สุ่มเสี่ยงที่เกิดการเข้าใจผิดนะครับ สุ่มเสี่ยงที่เฮ็ดให้คนที่ชมเข้าใจผู้ที่เพิ่นกล่าวถึงนะครับ บ่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าองค์กรหมอลำนะครับ วงหมอลำบางวงนะครับ ให้เกิดความเสียหายนะครับ ถึงว่าบ่ได้เอ่ยชื่อ แต่ว่าเฮารู้นะครับ เฮารู้ ในความหมายก็คือเพิ่นจะอยากจะโปรโมทประชาสัมพันธ์ อยากจะซอยกระจายข่าวสาร คล้ายๆ กับนำเสนอข่าวในวงหมอลำอีกวงหนึ่ง แต่กลายเป็นว่าไปเอาข้อมูลของอีกวงหนึ่งมานำเสนอในเชิงลบนะครับ ในเชิงลบ ซึ่งบางอย่างมันก็เกินนะครับ บางอย่างมันก็เกิน แบบว่ามันผิดเพี้ยน แบบว่าบิดเบี้ยวเลยนะครับ บ่แม่นข้อมูลที่แบบ บ่เป็นข้อมูลที่แท้จริงนะครับ โดยเฉพาะการไปกล่าวตำหนิติเตียน มันก็คล้ายๆว่ารู้อยู่แล้วนะครับ คล้ายๆว่ารู้อยู่แล้ว ยกตัวอย่างจั่งเกี่ยวกับเรื่องที่รู้ๆกันนะครับ ศิลปินรับเชิญ ศิลปินรับเชิญ เพิ่นก็ใช้คำว่าโตน หรือว่าการดึง การซื้อโตจั่งซี้ ทั้งที่บางเรื่องเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นอยู่แล้วนะครับ จั่งเคสของศิลปินบางคนเพิ่นไปตั้งแต่ปิดฤดูกาล จบฤดูกาล น้องๆบางคนเพิ่นลงไป ถูกต้องนะครับ น้องๆบางคนก็ถูกพักงานนะครับ ถูกพักงาน ถูกเลิก คล้ายๆว่าให้หยุด พอเบิดสัญญาก็ไปทำตามหน้าที่ของเจ้าของนะครับ บางคนก็หยุดไปเรียน ไปกลับมาใหม่นะครับ ก็คงจะมีคนอีกน้องคนหนึ่งที่ไปล่าสุด แต่ว่าเนี่ยอาจจะบ่มีสัญญานะครับ แค่คนเดียวนะครับ แต่นอกจากนั้นส่วนมากก็ลงไปเบิดแล้วนะครับ ลงไปเบิด ลง ลาลง ลาผู้บริหารอิหยังลงเบิด เพียงแต่ว่ามันไปอยู่ในจุดเดียวกันซื่อๆนะครับ เพิ่นคิดไปแทนโดยที่บอกว่าประเมินว่า วงนี้เตรียมการไว้ให้ศิลปินโตนก่อนแล้วค่อยสิดึงมาจั่งซี้ เพิ่นประเมิน เพิ่นใช้คำเว้าประมาณนี้นะครับ ในความเข้าใจ หมอนี่คือว่าจั่งซี้วะ ตั้งคำถามมาละ ตั้งคำถาม แต่ว่าในมุมมองผมว่า เฮ้ย หมอนี่บ่ได้รู้เรื่องอิหยังเลยตัวนี้ บ่ได้รู้เรื่องอิหยังเลยนะครับ ไปเบิ่งหลายหลายเรื่องนะครับ คือเอาง่ายคือมั่ว <laughs> ก็เตือนด้วยความหวังดีนะครับ พี่น้อง จริงๆก็บ่ได้มีหยังที่เป็นอันนั้นกับพี่น้องฝั่งพุ้นนะครับ ก็คือฮักแพง แต่ว่าในการนำเสนอบ่สมควรอย่างยิ่งนะครับ บ่สมควรอย่างยิ่งที่จะมา มันเป็นการ คนที่เข้าไปฟัง บางคนไปเบิ่งในคอมเมนต์ บางคนเขาเจ้าก็เตือนก็หวังดี บ่มีข้อมูลนั่งเทียน ตำหนิ เพิ่นก็เอามาตอบโต้ คล้ายๆว่า แล้วก็ไปใช้วิธีการในการที่ไปเอาคอมเมนต์ที่ไลฟ์นำช่องผู้บริหารนะครับ ไปเอาคอมเมนต์ที่เป็นเชิงลบ สายป่วนต่างๆ เพิ่นเข้ามาเม้นอยู่ในช่อง ที่เวลาช่องต่างๆ เพิ่นไลฟ์สด เอามาตอบโต้ ตีประโคมข่าวในเรื่องที่มันแบบว่าเกิดความขัดแย้ง ให้เป็นเรื่องนะครับ ทั้งที่บางอย่างมันบ่มีหยังเลยนะครับ มุมมองลาว ลาวก็สิว่าลาวดี ลาวก็สิว่าลาวเฮ็ดถูกแล้วมั้ง แต่ว่าก็สื่อไปเห็นนะครับ สื่อไปเห็นว่า มีอีกหลายส่วนนะครับ ที่บ่เห็นด้วยในแนวทางวิธีการแบบนี้ โดยเฉพาะข้อมูลที่บ่ได้เป็นเรื่องจริงนะครับ ถ้าจะเฮ็ดข่าวในเชิงแบบนี้ข้อมูลต้องแน่นนะครับ ข้อมูลต้องแน่น เพราะว่ามันบ่ได้มีการตอบโต้ มันเป็นการถ่ายคลิปนะครับ คงจะมีอีกหลายเคสอะ เพราะว่าอันนี้คือ ศิลปินบางคนนี่ฮู้จักมา ผมมีข้อมูล ผมฮู้จักมักคุ้น แล้วผมก็ได้ติดตามวงหมอลำนี่มาแต่โดน ตั้งแต่น้องๆ ทุกๆ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่นี่ อยู่นะครับ เฮาก็ฮู้สตอรี่แต่ละคนว่ามันไปแบบใด ไปถูกไปผิดนะครับ ไปถูกไปผิด มีข้อเกิดความเสียหาย หรือว่าเฮ็ดให้องค์กร เฮ็ดให้วงกระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับ บางคนก็บ่ได้มีผลกระทบอิหยัง เพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยังนะครับ บางคนก็บ่ได้รับโอกาส บางคนก็ยังคล้ายๆ ว่ามีปัญหาในเรื่องการทำงานนะครับ ก็ถือว่าบ่ได้มีผลกระทบ แล้วก็บ่ได้เป็นตัวหลักนะครับ แล้วบางทีเพิ่นใช้คำว่า โอ้โห ดึงบุคลากรไปแล้วสิเฮ็ดให้การแสดงอิหยังสมบูรณ์ บ่แม่นนะครับ บ่แม่น เว้าเกินเลยไป แล้วก็เฮ็ดให้เกิดความขัดแย้ง สร้างความแตกแยกในมุมมองผมนะครับ ก็ลองคิดเบิ่งนะครับ ก็ลองคิดเบิ่ง ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งคลิปที่เกี่ยวกับศิลปินหรือวงหมอลำอีกหลายๆ วงนะครับ แต่ว่าเพราะว่าผมอาจจะบ่ได้มีข้อมูล ไปเบิ่งเฉพาะคลิปที่เจ้าของมีข้อมูล บางทีก็ติดตัดเอา ตัดเอาประเด็นที่เขาเกิดข้อถกเถียง เกิดข้อตำหนิ เอามาประโคมข่าว เขาเอิ้นว่าสาดน้ำมัน เติมเชื้อไฟ เติมเชื้อไฟ ซึ่งบ่เป็นการสมควรอย่างยิ่งนะครับ แล้วผลเสียมันสิไปเกิดอยู่ไส มันสิไปเกิดอยู่กับวงที่เจ้าเว้าถึงเว้าหา เจ้าเชียร์ เจ้าสนับสนุน ข้อมูลบางอย่าง เจ้านั่งเทียน เจ้าเว้ามั่ว อันนี้ผมใช้คำนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมรู้ข้อมูลผมหลายกว่าเจ้าก็แล้วกัน ถ้าเจ้าลองบ่อายในการที่จะนำเสนอแบบนั่งเทียนเว้าไปเรื่อย นำเสนอ เบิ่งอย่างหนึ่งมองผิวเผินคือจั่งแบบว่า โอ้ สนับสนุนวง สนับสนุนองค์กร ปกป้องผู้บริหาร ปกป้ององค์กร หารู้ไหมครับ ไปเบิ่งไส้ใน เข้าไปเบิ่งข้างใน มั่วไปเบิด มั่วไปเบิดเลยบ่มีข้อมูลเลยนะครับแน่นอนเพิ่นเสพทางหน้าสื่อนั่นล่ะหรือว่าเพิ่นจะมีหลังบ้านอีหยังมา แต่ติดต่อกับผู้ใดบ่แต่ว่าผู้ให้ข้อมูลนี่บ่น่าจะเป็นผู้ที่มีข้อมูลที่แท้จริงนะครับใช้วิธีการแบบว่านั่งเทียนนะครับจังศิลปินจังซี่โอ้ไปกองกันอยู่เยอะแยะอยู่ทั้งนั้นเลยสนับสนุนใส่คำว่าโตน ใส่คำว่าโตนแล้วก็เคสไปถึงเรื่องรับชงรับเชิญพุ่นล่ะนะครับที่เป็นประเด็นที่เป็นในกัน นะครับบ่สมควรอย่างยิ่งนะครับบ่สมควรอย่างยิ่ง ใดๆก็แล้วแต่ โดยเฉพาะ เรื่องที่น้องๆศิลปินยังอยู่ในวงอยู่บ่สมควรที่เติมเชื้อไฟ นะครับ เพราะว่าซั่นน้องๆศิลปินจะทำงานยาก นะครับแฟนคลับ FC มาพยายามสิประโคมข่าวตีข่าวในเรื่องพวกนี้ให้มันเป็นประเด็น นะครับส่วนศิลปินที่เพิ่นขยับ ลงไปหรือว่าไปอยู่ในองค์กรต่างๆสิไปนำ เว้าว่าให้ มุมมองคือจังหนึ่งคือจังสิบ่อยาก ในความคิดคือจัง บ่ให้เด็กน้อยที่ลงไปนี่ได้มีหางานทำบ่อยากให้ มีงานมีการทำเลยแม่นบ่ ครับจำเป็นหยังต้องไป ทุกคนที่ลงไปนี่เจ้าจะต้องไปนำเบิ่งบ่ว่าไปอยู่วงใดแล้วก็ไปว่าเขาซื้อโตจังซี่บ่ ซึ่ง เป็นอิหยังที่แบบว่า น่าแบบ ว่าบ่น่าทำบ่น่าทำนะครับเรื่องนี้เรื่องจังซี่บ่น่านำเสนออย่างยิ่ง ยิ่ง อยู่เจ้าของก็บ่ได้มีข้อมูลบ่ได้มีข้อมูลบ่ได้ เขาเอิ้นว่า 100% ล่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นทำงานอยู่ในเมืองไทยหรือว่าไป อยู่ฝั่งพุ่นนะครับ แต่ว่า เจ้าบ่ได้มาสัมผัสหน้างานบ่รู้เขามาได้ติดตาม บ่ได้มาติดตาม บ่ได้มีข้อมูลของวงเลย แม้กระทั่งผู้นำพระเอกที่เป็นตัวหลัก ของวงเจ้ายังบ่รู้เลยเจ้ายังไปประเมินอีกผู้หนึ่งพุ่นน่ะ เป็นผู้ค้ำผู้นั้นเพิ่น เจ้าบ่ได้รู้อีหยังแม้กระทั่งใน บุคลากรตำแหน่งต่างๆอยู่ในวงเลยเจ้าบ่ทันได้รู้ว่าผู้ใดเป็นผู้ใดเลยเจ้าไปชี้ผู้หนึ่ง เจ้าไป ชี้พ่อพญาเป็นนู่นนี่นั่นเป็นผู้ที่เป็น กำลังหลักอิหยังเว้าไปทั่วไปทีบเลย มั่วเลย นะครับเจ้ายังบ่ทันได้รู้เลยผู้ใดเป็นพระเอก ผู้ใดเป็นพ่อพญาเป็นหยัง สตอรี่ของวงมันเป็นจังซี่ ผู้นี้ ผู้ใดเป็นตัวหลักพระเอกผู้ใดเป็นนางเอก ผู้นี้เข้ามาตอนไหน ผู้นี้เข้ามาตอนไหน เจ้าบ่ทันได้รู้เลย แต่ว่าเจ้าแบบว่า โอ้โห ไปประโคมข่าวแบบ คือจั่งแบบรู้เรื่องอะ แน่นอนเจ้าอาจจะเลียนแบบช่องยูทูบช่องต่างๆ ที่เพิ่นใช้คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการเว้าข่าว เอาประเด็นร้อน เอาประเด็นร้อนของข่าวหมอลำมาเว้า คือจั่งหลายๆ ช่องนะครับ คือจั่งหลายๆ ช่อง ให้ไปเบิ่งวิธีการนำเสนอครับ คันวิธีการนำเสนอเพิ่นจะบ่เลือกข้าง คันเจ้าเป็นช่องข่าว เพราะว่าสังเกตเบิ่งเจ้าเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับช่องข่าว เพิ่นจะบ่เลือกข้างนะครับ เพิ่นจะเว้าข่าวเป็นในเชิงกลาง แล้วให้แฟนคลับเป็น FC เป็นผู้ตัดสินใจเอง เพราะว่าเห็นเบิ่ง เฮ็ดไปทุกวง เฮ็ดไปทุกศิลปินนะครับ ไปติดตามข่าวมาเบิ่งเล็กๆ น้อยๆ หรือเบิ่งข่าวสารจากช่องยูทูบช่องต่างๆ แล้วก็เอามาปะติดปะต่อเรื่องราว เต้าข่าวขึ้นมานั่งเทียน นี่บ่สมควรอย่างยิ่งครับ มันอาจจะเกิดความเสียหาย เกิดความเข้าใจผิดนะครับ อันนี้แนะนำแล้วก็เตือนนะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับ ด้วยความปรารถนาดี บ่ซั้นหนึ่งช่องเจ้าจะมีปัญหา เพราะว่าตอนนี้ก็เห็นมีหลายๆ คนไปคอมเมนต์นะครับ ไปคอมเมนต์ เพิ่นก็เอาคอมเมนต์ในนั่นล่ะขึ้นมาตอบโต้ บ่รู้ว่าจะสไตล์แบบใดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าแบบว่าเป็นนำเสนอข่าวในเชิงที่แบบเป็นเรื่องเท็จไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยังเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เรื่องพออันนี้กันได้ครับ ต่อไปอันตรายครับ แล้วก็บ่เป็นผลดีกับคนศิลปิน หรือว่าวงหมอลำที่เจ้าเชียร์ เตือนด้วยความหวังดีนะครับ สุดท้ายแล้วเจ้าก็ เพิ่นก็ว่าบ่ได้เกี่ยวข้องหยังกัน ว่าบ่ได้เกี่ยวข้อง อันนี้แนะนำนะครับ จากใจจ่าโอ๋คนโก้ สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ